สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang พญาวานรเครื่องรางทนสิทธิ์ หายากกว่าเหล็กไหล พญาวานรเครื่องรางทนสิทธิ์ หากใครได้พบนับว่าเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ หากว่าเราเดินป่าแล้วเจอซากลิงหรือซากพญาวานรเกาะต้นไม้ตายแล้วแห้ง ถ้าใครพบผ่านพบพญาวานร ให้พลีเอามาบูชาที่บ้านด้วยผลหมากรากไม้น้ำมันหอมแป้งหอม จะเกิดคุณวิเศษเกิดตบะ อำนาจโชคลาภวาสนาบารมีไม่อดไม่อยาก เหมือนดังมีหนุมานในบ้านให้ทำบุญให้กับเจ้าของร่างด้วยจะเป็นมงคล ซากลิงหรือซากพญาวานร ที่แห้งตายเปรียบเสมือนพระที่มีตบะอภิญญาสูงที่หมดอายุขัย ที่บางองค์แห้งแล้วไม่เน่าไม่เปื่อย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความเชื่อว่า ซากลิงหรือซากพญาวานร ตอนยังมีชีวิตอยู่ เชื่อว่าลิงหรือพญาวานรตัวนี้มีใจบุญสุนทาน อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์กลับชาติมาเกิด เพื่อสะสมบารมี เหมือนดังสมัยพุทธกาลที่มีพญาวานรถวายน้ำผึ้งให้กับพระพุทธเจ้า ลิงพวกนี้จะไม่กินแม้กระทั่งแมลงกินแต่ยอดไม้ผลไม้เท่านั้นไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินมังสวิรัติจะทำตัวเหมือนผู้ทรงศีลแต่อยู่ในคาบของลิงซึ่งหายากมาก เมื่อหมดอายุขัยจะเกาะตามต้นไม้แห้งตาย จะไม่มีแม้แต่แมลงมาตอมเชื่อว่าเทวดานางไม้เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาพิทักษ์รักษาอยู่ แทบจะ1 ในล้านตัวถึงจะมีให้เห็น นับว่าพญาวานรเป็นเครื่องรางทนสิทธิ์ที่หายากกว่าเหล็กไหล หากใครได้พบนับเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ ในความเชื่อว่ามีพุทธคุณโดดเด่นหลายด้านได้แก่คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมเสริมอำนาจวาสนาและความสำเร็จในหน้าที่การงานสามารถรอดพ้นจากอันตรายต่างๆได้ทั้งจากศัตรูและสิ่งชั่วร้ายเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปมีเสน่ห์และเป็นที่โปรดปรานของผู้ใหญ่เสริมอำนาจวาสนาให้แก่ผู้ที่ได้ครอบครองจะได้รับความเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนดังหนุมานพญาวานรจะมีความเข้มแข็งและสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ มีความขยันอดทนและมีความสามารถในการทำงานให้ลุล่วงสำเร็จและยังเชื่อว่าป้องกันสิ่งชั่วร้าย ในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายและเสนียดจันไรถือว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ